สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอวดหมอนสี่เหลี่ยมลายโบนะคะ อันนี้เป็นลายโบนะคะ สวยมากๆเลย เห็นไหมคะ เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ลูกค้าสั่งมาคู่หนึ่ง อันนี้เลยสี่เหลี่ยมนะคะ ติดระบายสองชั้นสามชั้นให้เลยนะคะ ก็จะมีระบายอ่าตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่นะคะ จะเป็นระบายรอบด้านอย่างนี้ แล้วก็ติดระบายลูกไม้ แล้วก็ชั้นอย่างนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เห็นไหม นี่เป็นสี่เหลี่ยม อ่า เห็นไหมคะ อันนี้ลายโบนะคะ ลายโบนี่ไม่ค่อยได้ทำ เพราะมันใช้เวลานาน ถ้าทำขายจะไม่เหมาะ ก็คือลายโบนี่เวลาทำขายมันจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะ มันใช้เวลาในการทำนาน เย็บนานนะคะ นี่นะคะ อาจจะเป็นคู่หนึ่งเลย นี่เห็นไหมคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ แต่ว่าไม่ได้รับออเดอร์แล้วนะคะ ลายโบมันใช้เวลานาน ซึ่งก็คือก็คือออเดอร์เรามันเยอะ เราจะทำไม่ทันนะคะ อันนี้ลูกค้าเขาสั่งมาพิเศษ เขาให้พิเศษมาเราก็เลยรับนะคะ ปกติเราจะไม่ได้รับ นี่นะคะ ลายโบ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ อันนี้โบนะคะ จะใช้วิธีการเย็บเอานะคะ นี่นะคะ เห็นไหม นี่ นี่ ใช้วิธีการเย็บแล้วซ่อนได้ไว้ด้านหลังนะคะ อันนี้ลายโบจะใช้วิธีการจุดนะคะ จุดเอา จุดแล้วก็มาเย็บเอา อ่า ทีนี้เข้ารูป อ่า เนื่องจากลายโบมันใช้เวลาเย็บนานแล้วก็เย็บ เย็บเยอะ เราก็เลยทำหน้าหมอนแค่ แค่ อ่า แค่โบไม่กี่แถวนะคะ เดี๋ยวนับให้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า ลายขวางนี่เก้า ลายยาวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เก้าคูณสิบสอง โบ โบเก้าคูณสิบสองนะคะ ก็จะประมาณนี้ นี่นะคะ ความจริงมันเป็นสีชมพูอ่อนๆหวานๆนะคะ เนื่องจากถ่ายรูปมาแล้ว แสงมันไม่มีนะคะ นี่นะคะ มันจะเป็นสีชมพูอ่อนๆหวานๆเลยนะคะ อุ้ย นี่นะคะ จะประมาณนี้เลย ระบายแล้วก็ใส่ให้หลายชั้นเลย เห็นไหมคะ เพื่อความสวยงามนะคะ นี่ระบาย อันนี้ระบายไหมแก้วก็พับอย่างที่เคยลงคลิปให้แล้ว นี่ก็เป็นระบายลูกไม้ นี่ก็เป็นระบายต่วน อ่ะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ ที่ร้านจะยัดนุ่นนะคะ มันก็เลยจะแน่นๆนิดนึง คือแน่นมาก กดแทบจะไม่ลงเลยค่ะ ก็คือใส่ ใส่นุ่นใบละเกือบสองกิโลเลยนะคะ นี่นะคะ ก็คือเน้นความสวยงามนะคะ ก็คือแน่นมาก จะไม่มีทางยุบง่ายๆ อันนี้ลูกค้าเอาไปใช้ งานแต่งนะคะ ก็จะเป็นคู่หนึ่งนี่วางนี่วางคู่กันแบบนี้นี่นะคะเขาก็จะมาวางคู่กันแบบนี้เห็นไหมคะสวยไหม สวยมากๆเลยนะคะ เขาจะวางคู่กันอันนี้คือสีชมพูของจริงเลยนะคะอันนี้สีชมพูอ่อนอาจจะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมคะ พอพอถ่ายเข้าใกล้ๆมาสีก็จะเพี้ยนนิดนึง นี่นะคะ ความจริงมันเป็นสีนี้นะคะ นี่นะคะสวยมากๆอ่ะเราก็ทำ วันนี้ทำหลายคู่ นี่นะคะเอามาอวดคู่หนึ่งก่อน นี่นี่อีกคู่หนึ่งกำลังทำ นี่นะคะแต่ยังไม่เรียบร้อย นี่นะคะ นี่นี่ อ่า นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ กำลังทำอยู่นะคะอีกคู่หนึ่ง สวยไหมคะ ติชมได้นะคะ เดี๋ยวมีแก้ให้ดูชัดอันนี้เป็นสีชมพูอ่อนนะคะอันนี้เห็นไหม สวยมากๆ เห็นไหมคะสวยมากๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูลายนอนลายตั้ง อ่ะเห็นไหม คือมันแบบมันสวยจริงๆสวยสุดๆอ่าประมาณนี้เลยนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมเดี๋ยวไม่เดี๋ยวแม่แก้วจะเอาลงให้ดูบ่อยๆนะคะถ้าถ้าลายใหม่ๆมาถ้าถ้าลูกค้าสั่งทำเดี๋ยวจะลงให้ดูบ่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ